หนูกดอยู่คนเดียวว่าเอาเอาไว้โต๊ะหนูไปเลย
ชิวมาแล้วจ้า
ก็เก็บไปแล้วแล้วอยู่ไหนอะ
มาแล้วค่ะ
อ้าว
เย่เย่เย
หมอมึงไปดูให้เด็กมึงดิ
่ สวัสดีค่ะลูกค้ารอบเช้าเจอกับแอดวีเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะวันนี้ก็จัดรายการที่เป็นแบบ
โซแอนโซไล
กางเกงนะคะฉ่ำๆลูกค้าวันนั้นเปิดสี่หนึ่งสามวันนี้เปิดสี่หนึ่งหนึ่งแต่ว่าลูกแรกอ่ะวิจะเอาตัว
อ่า
กางเกงคูลอตป้ายโกดมาก่อนเก้าสิบกิโลลูกค้านะคะตัวนี้งานป้ายโกดค่ะเจ็ดศูนย์
เออ
เก้าเอ
อืมเจ็ดศูนย์เก้าเอ
ชอบจำสลับกับตัว เค ดับเบิลยู อี มากเลยลูกค้าละรหัสเขาจะใกล้เคียงกันนิดนึงนะคะตอนลูกค้าเคยเห็นไหมรหัสพวก เค ดับเบิลยู อี กับป้ายโกดรหัสจะคล้ายกันแต่ว่ามันจะแบบบางทีอย่างตัว ผ้ากันเปื้อนอย่างเงี้ยป้ายโกดมันแปดหนึ่งหนึ่งแต่ว่า เค ดับเบิลยู อี แปดหนึ่งสองเออก็จำสลับกันอยู่นะ
อันนี้อะไรเจ็ดศูนย์เก้าเอ
ใช่ ตัวนี้ เจ็ดศูนย์เก้า เอ นะคะเข้ามาแล้ววีรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้วีนิดนึงนะคะ
ป้ายโกใช่ไหมจ๊ะ
ภาพชัดเสียงชัดไหมแม่โอเคเข้ามาแล้วสิบคนมาเร็วๆลูกค้า
มามามา
วันนี้เปิดงานคูลอตนะกางเกงคูลอตญี่ปุ่นค่ะป้ายโกดลูกค้าใครยังไม่เคยดูงานมาดูก่อนว่าตัวนี้หนูไม่ได้เปิดนานมากจริงตัวนี้ไม่ได้เปิดริวนานมากลูกค้านะพี่แฟกเดี๋ยวตัดเลยลูกค้าเริ่มมาแล้ว พี่แฟก
บัว
ตัด
ได้ครับ
มันจะกระเด็นใส่ดิฉันหรือเปล่าคะ
ไหวสิครับ ลมเด็ก
มา คุณแม่คูลอตญี่ปุ่นใครอยากลอง test งานญี่ปุ่นเดี๋ยวเรารอดูงานตัวป้ายโกดก่อนนะคะว่าตัว detail งานจะมีความต่างกับ เค ดับเบิลยู อี ไหมแต่ถ้าของ เค ดับเบิลยู อี อ่ะวีพูดก่อนนะว่าของลูก เค ดับเบิลยู อี มันจะติดกางเกงสั้นไปด้วยคูลอตขาสั้นนะแม่ อืม
ๆพูดแล้ว
มันติดคูลอตขาสั้นไปเยอะอยู่นะประมาณนึงอ่ะนะแต่ว่าตัวพวก cutting งานเนื้อผ้างานแบรนด์เนี่ยก็ไปลุ้นกันได้นะอันนี้ต้องยืนนะลูกค้าเพราะว่า
ขออนุญาต กดกล้องดีกว่ายืนเหรอ
วิยืน
อ่ายังไม่กดกล้องนะ
พี่พี่เอาฝั่งนู้นลงให้หน่อยค่ะ อ่ะมาจ้ะลูกค้าขออนุญาตให้ดูชั้นก่อนนะเห็นปะไม่เห็นหรอก <laughs> อ่าอ่านี่มีลินินนะลูกค้ามีแบบ
อ่ากดกล้องให้ดูชั้นก่อน
cotton มีโพลีกดก็กดโพด
ไหนให้ให้ดูชั้นไง
เงยมาเงยมา โอเคเงยขึ้นมา
พอแล้วบอก
อ่ะมาจ้ะ คูลอตป้ายโกดลูกค้า อันนี้เดี๋ยววิจะให้ดูทรงก่อนนะ ลูกค้าชอบเล่นงานคูลอตญี่ปุ่นมากกว่าเพราะว่า
ครับ อืม
ตัวเนื้อผ้ากับ cutting เขาจะค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงแต่ถ้าไปของจีนนะลูกค้า แต่ถ้าไปเปิดของจีนนะพวก สี่สิบแปด ดี ใช่ปะงานมันก็จะออกแฟชั่น นะคะงานแฟชั่นที่จะเป็น feel เอวยางยืดนะคะหรือว่าพวกงานกางเกงอัดพีซอะไรอย่างเงี้ยนะสีสันสดๆ
ให้ตะ
ไปจีนเลย
ตะกร้าดู
นะขายยาวแฟชั่นแต่ถ้าญี่ปุ่นก็จะอย่างเงี้ย นะคะเรียบๆใส่ง่ายๆลำลองทั่วไปนะคะกางเกงกระโปรงทั่วไปลูกค้าจะไม่ได้เหมือนตัวของจีนเท่าไหร่นะ
เสร็จแล้ว
เออใครชอบเล่นงานญี่ปุ่นมาดูตัวนี้ก่อนลูกค้าเห็นปะ งานสวยเลยนะคะเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้าแม่แม่หนูที่เป็นลูกค้าเจ้าประจำจะชอบของญี่ปุ่นมากกว่านะคะเนื่องด้วยที่แบบ เนื้อผ้าเนาะแม่งานเนื้อผ้าเขาแบบดีมากงาน cotton เนื้อหนาอย่างเงี้ยไม่บางจนเกินไปแต่ถ้าของจีนผ้ามันจะบางนิดนึง นะคะผ้ามันจะบางหน่อยอ่ะนี่เห็นไหม สวยนะลูกค้าผ้าสะอาดนะคะล็อตนี้ ผ้าสะอาดมากเลยไปโกด มีติดขาสามส่วนไปลูกค้าที่เห็นนะมีสามส่วนสี่ส่วนติดไปแต่ไม่ได้สั้นเหมือนของ เค ดับเบิลยู อี เค ดับเบิลยู อี จะมีสั้นประมาณอย่างเงี้ย น่องขาเลยลูกค้า นะคะ อันนี้ของโกดนะแม่แต่ว่าตัวนี้จะเน้นเป็นเก้าสิบกิโลล้วนๆเลยนะคะเก้าสิบกิโลล้วนๆเลยค่ะลูกค้า งานร้อยโลต้องไป เค ดับเบิลยู อี นะแม่แต่ว่ามันก็โปรอยู่นะถ้าจำไม่ผิดอะ เค ดับเบิลยู อี ลูกค้าอุ้ยอันนี้สวยมาก เป็นงานซิลลูกค้าตัวนี้สวยมาก เงาเลยนะคะงานชีฟองงาน cotton ผ้าลินินเนาะนะคะเนี่ยอุ้ยทรงสวยมากลูกค้าอย่างนี้เลยขายดีมากและไซส์หนูให้ดูไซส์นะ อันนี้ไซส์ M แต่หนูว่าเอวน่าจะได้ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอยู่นะประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เออสวยมากเลยคุณแม่ ขออนุญาตติดติดอันนี้ให้ดูก่อนนะ ให้เห็นทรงอ่ะนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ตัวนี้ลาย dot น่ารักลูกค้าป้าย เค ดับเบิลยู อี นะตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะคะตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย แต่ถ้าเป็นของตัว เค ดับเบิลยู อี จะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย เอ้ย หกพันเก้าร้อย โปรโมชั่นเหลือ หกพันเก้าร้อย ถ้าจำไม่ผิดลูกค้า นะคะปกแต่ว่าราคา ราคาหลักๆเลยราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อย ลูกค้าอุ้ยของโกดสวยนะคุณแม่ cutting ดีนะเนื้อผ้าดีมากนะคะเป็น cotton เนื้อหนาเลยลูกค้างานผ้าสวยนะคะงานผ้าสวยเลยคุณแม่ ใครอยากลองขายตัวคูลอตญี่ปุ่นนะ ตัวนี้เลยคุณพี่นะคะเคไอโกดเจ็ดศูนย์เก้านะคะราคา ห้าพันเก้าร้อย นะคะเก้าสิบกิโลนี่หนูให้ดูทรงเลยนี่สีสีออกขาวๆมนๆหน่อยนะคะแต่ทรงสวยนะเนี่ยเห็นไหม ทรงสวยแทบทุกตัวเลยลูกค้าไปคัดได้ค่ะชอบแนวสไตล์ไหน earth tone สีขาวสีครีมนะคะเล่นได้เลยนี่ผ้าลินินมาแล้ว ตัวนี้ผ้าลินินนะลูกค้าเอล smock ซะส่วนใหญ่ค่ะลูกค้าส่วนใหญ่คูลอตเขาจะทำเอว smock ซะมากกว่านะไม่ค่อยมีแบบ ไม่ค่อยมีติดแบบไม่ smock อะลูกค้า เสื้อญี่ปุ่นเหรอแม่ มีเยอะมาก ชอบเป็นประมาณไหนอะรวมเสื้อผ้าไหม ถ้าเน้นรวมเสื้อผ้าราคาถูกแนะนำไป เอฟ เจ หกร้อย ค่ะ แต่ถ้าเน้นเป็นแบบงานญี่ปุ่นเหมือนกัน รวมเสื้อผ้าเหมือนกันค่ะน้อง แต่ว่าพี่เน้นแบบแฟชั่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไป เค ดับเบิลยู อี เจ็ดหนึ่งสอง ได้ ตอนนี้โปรโมชั่นเหลือ สองพันห้าร้อย เองนะ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย หรือ สองพันเก้าร้อย พี่จำไม่ได้ น่าจะประมาณ rate นี้ เพราะปกติหนูขายอยู่ สามพันห้าร้อย มั้ง ประมาณ สามพันห้าร้อย ตอนนี้โปรด้วย เค ดับเบิลยู อี เจ็ดหนึ่งสอง เอ ลูกค้าขอดูรีวิวหลังบ้านได้เลย เป็นงานรวมเนื้อผ้าเหมือนกัน ติดแฟชั่นเยอะนะ ลูกค้า จะส่วนใหญ่จะติดแฟชั่นเป็นแขนชีฟอง แล้วก็ข้างหน้าเป็นงานผ้าคอตตอนงานกั๊กอะน่ารักมากลูกค้า เนี่ย นี่เลย วันนี้เปิดอะไรบ้างคะ ตัวแรกขอเป็นคูลอตนะคะ แล้วก็ที่เบิกมาก็จะมีตัวกางเกงโพลีนะคะ กางเกงขายาวโพลีหญิงเนาะ เค ดับเบิลยู อี สี่หนึ่งหนึ่ง เอ นะคะ แล้วก็ตัวเอี้ยมคอตตอนเนาะนะคะ เอี้ยมคอตตอน แล้วก็อะไรอีกอะลืมแล้ว
โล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 ครับ
อ๋อ เสื้อคอปกโปโล ศูนย์สี่สาม
ใช่ครับ
วายซี ลูกค้า วันนี้ก็คือ list รายการที่แบบว่าเออไม่ได้เปิดรีวิวนานแล้วมาทำรีวิวใหม่หน่อยนะคะ ลูกค้าคิดถึงอะไรเงี้ย มาพูด detail งานล็อตใหม่ๆนี่เลย
ไปห้อยครับ
ป้ายห้อยมาแล้วค่ะ เอ้ยหนูก็ลืมดูแบรนด์ได้เลยลูกค้า อันนี้ของ จี ยู เหมือนกันจ้ะ
จียูครับ
จียู ค่ะ สีดำ เอลสม็อกนะ
สวยมาก
ตำหนิไม่มีเลยสวยมากลูกค้านะคะ ใครเล็งคูลอตเด้อลูกค้า คูลอตญี่ปุ่นนะ ตัวนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ คูลอต เจ็ดศูนย์เก้า เอ ป้ายโกด เก้าสิบ กิโลค่ะแม่ ทรงสวยเยอะแล้วจะบอกว่าตำหนิล็อตเนี้ยมา ตำหนิแทบไม่เจอเลย ตำหนิน้อยมาก ผ้าช้ำน้อยนะคะ ขาดเสียซักซ่อมน้อยมากประมาณ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ซิปไม่ค่อยเห็นซิปขาดหรือว่าไม่เห็นกระดุมหลุดออกจากกางเกงเท่าไหร่นะลูกค้า นะคะ เนี่ย วิสวย ทรงสวยโอเคเลยนะคะ ใครเล็งงานคูลอตไว้ใส่ง่ายใส่สบายนะคะ ตัวนี้เลย น้อง <laughs> มาเอาเลยพี่นี่คูลอตปะงานญี่ปุ่นนะ ไปแท็กเพื่อนมาลูกค้า
แต่งหน้าอย่างเงี้ย
<laughs> อุ้ยนี่เลย ซาร่า อุ้ยลูกค้า
ซาร่าเกิ
มันเป็นผ้ายีนนะ
ล
แต่ว่ามันเป็นขาบานอย่างเงี้ยลูกค้า เป็นขากระบอกใหญ่ ซาร่าค่ะ นี่เลย เลเบลดำลูกค้า คูลอตญี่ปุ่น ตัวนี้ เก้าสิบ กิโลค่ะ ลูกค้า งานสวยมาก ไปชวนเพื่อนมาเร็ว อันนี้สวยมากตัวนี้สวยลินินบางๆลูกค้าลินินบางๆค่ะตัวนี้ผ้าดีมาก ผ้าดีมากคุณแม่นะคะแบรนด์ลุ้นได้ก้อนเนี้ยแม่นำเข้าจากญี่ปุ่นแน่นอนว่าพวกแบรนด์งานป้ายห้อยมีค่ะซาร่ายูนิจียูนะคะซาร่ายูนิจียูค่ะลูกค้า นะคะไปลุ้นกันได้เลยนี่เหมือนจะเจออีกแล้วแป๊บหนึ่งนะหนูดูให้ปึ๊กนี่ไงใช่รหัสเนี่ยจะบอกว่า จี ยู เยอะมาก นะคะเนี่ยมาอีกแล้ว จี ยู ผ้าคอตตอนนะคะสีเขียวเข้มๆหน่อยลูกค้าอุ้ยนางให้ลินินมาเยอะนะลูกค้าป้ายโกดนางให้ลินินติดมาเยอะนะปกติมันไม่ค่อยติดลินินเยอะขนาดเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นคอตตอน คอตตอนอาจจะผสมพวกโพลีนะคะหรือว่าพวกสเปนเด็กอย่างเงี้ยลูกค้านะคะอุ้ยเนี่ยทรงสวยอ่ะก้อนนี้รหัสอะไรจ๊ะไอ้ฟ้า
รหัสลูกรีวิวลอลิงศูนย์หนึ่งค่ะ
ลอลิงศูนย์หนึ่งลูกค้าก้อนรีวิวส่งให้ฟรี นะคะก้อนรีวิวส่งให้ฟรีใช่พี่ พี่นิลินลินลดาสวยจริงแม่อยากให้มาดูงานจริงนะ งานจริงอะตำหนิน้อยมากผ้าแบบใหม่มากเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวหนูหยิบหยิบเล่นๆมาให้ดูนะ เนี่ยหนูซูมให้ดูเลย เนี่ยผ้าใหม่มากลูกค้านะคะลอลิงศูนย์สี่ส่งฟรีลูกค้าใครจะรับก้อนนี้
ลอลิงศูนย์สี่ลูกรีลูกใหม่
เอ้ยลูกใหม่ลอลิงศูนย์หนึ่งรีวิวพูดผิดลอลิงศูนย์หนึ่งรีวิวส่งฟรีแม่แม่ใครต้องการคูลอตญี่ปุ่นนะคะอันนี้ยังไม่ได้รีดนะถ้ารีดจะสวยกว่านี้แน่นอนคุณแม่หนีบใส่ไม้แขวนเนาะเลิศนี่ลูกฟูกเวลาสวยมากสีน้ำตาลลูกค้า ทรงสวยทรงสวยเลยขาขาใหญ่ขากว้างทรงกระโปรงคูลอตนะลูกค้านี่แหละที่เขาเรียกว่างานคูลอตก็เป็น feel นี้นะคะลูกค้าจ๋านี่ เอออะไรเนี่ย <laughs> เออมาลูกค้าใครต้องการรับคูลอตนะย้ำอีกรอบหนึ่งตัวนี้งานญี่ปุ่นนะคะ โกดเจ็ดศูนย์เก้า เอ นะคะโกดเจ็ดศูนย์เก้า เอ งานญี่ปุ่นเก้าสิบกิโลนะคะราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย ราคาเนี้ยคือลูกค้าวิบอกเลยราคาดีมากปกติขายอยู่ แปดพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย ไม่เกินจริงนะ ลูกค้านะคะงานคูลอตญี่ปุ่นราคาเขาจะอยู่ประมาณ rate นั้นเลย นะคะแม่แม่ ก้อนนี้สวยค่ะเหมือนมีคนขอให้หนูเปิดรีวิวรหัสนี้อยู่นะ เนี่ยอะเนี่ยหนูทำรีวิวให้เลยว่าอันเนี้ยลูกค้าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนหนึ่งเลยจากที่เห็นนะคะตำหนิน้อยผ้าช้ำน้อยสม็อกยางยางยางตายไม่เจอเลยลูกนี้นะหนูยังไม่เจอสม็อกยางตายเลยลูกค้า นะคะแล้วก็ที่เห็นนะก็คือหนึ่งผ้าเขาอะคัดมาจะแบบเหมือนพรีเมียมนิดนึงลูกค้าเออจริงนะเนี่ยผ้าช้ำน้อยมากลูกค้าค่ะ ลินินก็ติดมาเยอะ ลินินนะคะ cotton แต่ว่าจริงๆมันก็จะไม่ใช่แบบ cotton ล้วนนะ ลูกค้ามันก็จะมีผสม poly มาบ้าง โพลีสเปนเด็กนะคะใยสังเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะครับปนมาเลย แต่เรื่องสีสันนะแม่ก็คือแจ้งก่อนนะว่าตัวงานญี่ปุ่นอ่ะเขาอาจจะไม่ได้แบบเล่นเฉดสีเยอะเหมือนของจีน สี่สิบแปด ดี อะไรอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นโทนเรียบๆใส่ลำลอง ใส่ match กับลุคไปเที่ยวใดๆนะคะ เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมลูกค้าสีมันจะอ่อนๆหน่อย ดำเทา น้ำตาล สีกรมนะคะ ญี่ปุ่นจะอยู่เฉดประมาณนี้ monotone นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกสีโทนสว่าง ถ้าสีโทนสว่างค่ะ ก็จะเน้นเป็นแบบโทนอ่อนๆ มินิมอล สีฟ้าอ่อน ชมพูอ่อน เขียวอ่อนนะคะ อย่างนี้ ประมาณเนี้ยลูกค้าเนี่ย อันนี้ cotton ลินินนะ ลูกค้าสวยมาก เห็นไหม cotton ลินินนะคะ ตัวนี้ ลอลิงศูนย์หนึ่งส่งฟรีนะ ลูกค้าจ๋า ลอลิงศูนย์หนึ่งส่งฟรีนะ เนี่ย มาอีกแล้วทรงสวยมากลูกค้า ใครอยากเล่นงานญี่ปุ่นมาเอาเด้อ นี่ ลอลิงศูนย์หนึ่งเด้อ ลูกค้าก้อนใหม่ลอลิงศูนย์สี่นะแม่ แต่ถ้าใคร F รีวิวก็คือได้ตัวนี้เลยทุกตัวแล้วก็หนูก็ส่ง ส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ส่งให้ฟรีด้วยอยู่ไกลๆ F ก้อนนี้ส่งฟรีหมดเลย มีติดขาสั้นไปประมาณสองตัวนะลูกค้า เท่าที่เห็นนะ ประมาณนิดๆหน่อยๆลูกค้าค่ะ ก้อนหนึ่งน่าจะได้ประมาณ สองร้อย สองร้อยสาม สองร้อยห้าสิบประมาณเนี้ย ลูกค้าประมาณสองร้อยกว่าตัว นะคะ ประมาณสองร้อยกว่าตัวเนี่ยจำนวนเยอะมาก นะคะ งานญี่ปุ่นนะ ลูกค้าค่ะ ใครอยากได้งานคูรอดสวยๆ งานผ้า cutting ดีๆนะคะ งานอย่างเงี้ยนะคะ ช้ำน้อยๆหน่อยเนาะ มาเล่นงานญี่ปุ่นได้เลยนะคะ โกดเจ็ดศูนย์เก้า อุ้ยดึงยากมาก <laughs> ดึงยากมาก โอเค เดี๋ยววิโชว์บนราวให้ชมนะลูกค้านี่ ลอลิงศูนย์หนึ่งรีวิวส่งฟรีนะลูกค้าค่ะ ใครสนใจรับก้อนรีวิวก็ F หลังบ้านมาได้เลยนะ ส่งให้ฟรีค่ะแม่แม่ ตัวนี้ส่งให้ฟรีนะคะ ก้อนรีวิวนะ ลอลิงศูนย์หนึ่งก้อนใหม่ลอลิงศูนย์สี่แต่ถ้า แต่ถ้าแบบเออลังเลใจเงินยังไม่พออะไรอย่างเงี้ยลูกค้า เก็บเงินก่อนแล้วค่อยมาซื้อหนูใหม่โกเจ็ดศูนย์เก้านะคะ นี่เห็นไหมคะ ตัวนี้ยังไม่ได้รีดนะ ลูกค้าหนูให้ดูทรงก่อน ใส่ไม้หนีบแล้วสวยมากนะคะ ใส่ไม้หนีบแล้วสวยมากเห็นเลยว่าแบบเอองานสวยเขางานเขาเลิศจริงลูกค้า สวัสดีค่ะพี่สังวานมีคูลอตตัวนี้จ้า มีคอปกนะคะแล้วก็มีเอียม cotton เนาะนะคะแล้วก็อะไรอีก มันมีห้างานปะ
ใช่ฮะ
มีอะไรอีกนะหนูลืม เบิกเองลืมเอง นี่ทรงสวยมากคุณแม่ เดี๋ยวรอดูได้เลย ลูกค้าวันนี้ก็คือหนูเออมีอันนี้ไงกางเกงโพลีจำได้แล้วกางเกงโพลีหญิง วันนี้สวยมากชอบตัวนี้มากเลย ลายดอทแบรนด์มีออกค่ะแม่ พวก จี ยู ยูนิซาร่า เอช แอนด์ เอ็ม พวกแบรนด์ขึ้นห้างมีออกไปลุ้นได้นะคะไปลุ้นได้หนูไม่ได้ดูแบรนด์ให้เลย แต่ทรงสวยนะเนี่ยดูดิลินินนางให้มาเยอะอยู่ ก้อนนี้นะคะงานญี่ปุ่นคูลอตญี่ปุ่นเด้อลูกค้า สวยอะ่ะ อยากดูกางเกงโพลีค่ะได้ค่ะสี่หนึ่งหนึ่งให้หน่อยนะ นี่สวยมาก เอ้ยโพลีจัดโปรโมชั่นด้วยลูกค้า แต่ว่าเป็นโปรโมชั่นเดือนกุมภานะ ลูกค้ายังไม่ปรับขึ้นนะจ๊ะสี่หนึ่งหนึ่งราคาโปรเดือนนี้เท่าไหร่นะเอฟฟ้า
รหัสอะไร
สี่หนึ่งหนึ่ง
โค้ดเหรอ
เค ดับเบิลยู อี แล้วหนูดูให้ หนูจำไม่ได้
สี่หนึ่งหนึ่งสามพันเก้าจ้า
เออ สามพันเก้าโอเค ลูกค้าราคาดี ตอนแรกมาสี่พันเก้าใช่ปะ